มาสด้ามอบรางวัลผู้ชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟเยาวชน เตรียมเดินทางไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา มาสด้ามอบรางวัลผู้ชนะเลิศกอล์ฟเยาวชน โครงการ Mazda ยู เอส College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบห้า ผลการแข่งขันปรากฏว่าเยาวชนที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับ Middle School เป็นเยาวชนดาวรุ่งดวงใหม่จากประเทศไทย ที่ผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้ทั้งประเภทเยาวชนชายและหญิง คือเด็กชายภักภาคิน เชษฐ์พงษ์พันธ์คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนชาย และเด็กหญิงกิรณา บัตรพันนะคว้าแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง ในขณะที่เยาวชนผู้ชนะเลิศในระดับ high school ได้แก่ เควินโคซินเซีย จากประเทศจีน คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนชาย และแพซันซูจากประเทศสิงคโปร์ คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง และที่สำคัญมีเยาวชนทั้งชายและหญิงจากประเทศไทยติดอันดับถึง หก คนจากจำนวนทั้งหมด สิบหก คน พร้อมร่วมเดินทางไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมเยาวชนที่ Mazda ร่วมกับ The Agency Recruiter ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดหาทุนการศึกษาด้านการกีฬาสำหรับเยาวชน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเยาวชนไทยและนานาชาติ และมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า Mazda Family ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สองติดต่อกัน โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้เดินทางไปร่วมการแข่งขันในประเทศสหรัฐอเมริกามาแล้วจำนวน ยี่สิบ คน ส่วนในปีนี้เยาวชนที่ชนะเลิศในโครงการดังกล่าว นอกจากจะได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศ พร้อมของรางวัลแล้ว ยังได้รับเอกสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย อาทิ ตั๋วเครื่องบินไปกลับระหว่างเอเชียสหรัฐอเมริกา รวมค่าที่พักระหว่างการแข่งขัน รวมถึงโอกาสที่จะได้รับสิทธิในการคว้าทุนการศึกษาจากโรงเรียนและมหาวิทยาลัยชื่อดัง พร้อมสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ในประเทศสหรัฐอเมริกา และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ สนามกอล์ฟ Phoenix Gold Golf and Country Club จังหวัดชลบุรี